ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptors พบกันได้ที่งาน Motor Expo 2022 นะครับ Ford Ranger Sport พร้อมชุดแต่ง ARB เท่ไม่เหมือนใคร ขวัญใจพ่อค้าแม่ขาย ชาวไร่ชาวสวนต้อง Ranger XL Plus หน้าตาเด่นช่วงล่างเลิศแจ้งเกิดทุกท้องถนน สีสันโดดเด่นไม่เหมือนใคร ออปชั่นมีให้แบบล้นๆ ต้อง Ranger XLT พิเศษสุดวันนี้จอง Ranger XLT ฟรี กันชนหน้าเหล็ก ARB พบกับผมได้ที่บูธ Ford ในงาน Motor Expo 2022 โปรโมชั่นเด็ดๆ ทั้งรถกระบะและรถครอบครัว 7 ที่นั่ง อย่างคุ้มค่าที่สุด และพลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว ติดต่อที่เบอร์ 0946681542 พกยาแก้ไอมาให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ